แนวคิดนี้เนี่ยคุณสามารถนำไปสร้างธุรกิจได้ตั้งแต่หลักสิบล้านร้อยล้านพันล้านหรือหมื่นล้านคุณก็สร้างได้นะครับโดยยึดแก่นก็คือแนวคิดที่ผมจะมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้นะครับซึ่งก็มาจากทั้งประสบการณ์ผมนะครับที่ทำธุรกิจมาเยอะมากเหมือนตอนนี้ก็ทำ line product เกี่ยวกับ อาหารเสริมสกินแคร์นะครับเครื่องกรองน้ำเครื่องกรองอากาศ sport nutrition นะครับอาหารคลีนแล้วก็ทำอยู่หลาย line product บ้างนะครับแล้วก็ธุรกิจส่วนตัวในเรื่องของการเงินด้วยนะครับก็จะจะเอามาแชร์ว่าถ้าเราจะทำธุรกิจไปหลักสิบล้านร้อยล้านพันล้านเนี่ยมันใช้แก่นก็คือหลักอะไรนะครับแล้วถ้าเกิดใครอยากเริ่มต้นทำธุรกิจคุณเริ่มต้นทำธุรกิจด้วยแก่นด้วยหลักอันเนี้ยโอกาสที่ธุรกิจจะประสบความสำเร็จมีสูงมากเลยนะครับก็มาฟังกันเนาะหลักการง่ายๆครับ ถ้าคุณคิดว่าคุณจะไปเอาอะไรจากลูกค้าธุรกิจคุณล่มจมแน่นอน แต่ถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณจะไปให้อะไรกับลูกค้าธุรกิจสิบล้านร้อยล้านพันล้านคุณก็สร้างได้ครับยกตัวอย่างนะครับถ้าคุณคิดว่า ไอเนี้ยเราสร้างปากกาขึ้นมานะเพื่อที่จะไปเอาเงินจากลูกค้า ไปดูดซับให้เกลี้ยงเลยนะ สร้างไว้หลอกคน นะครับขายเพื่อเอาเงินเพียวๆนะเน้นเอาเอาเงินจากลูกค้าคิดว่าจะเอาเงินจากลูกค้ายังไงเราจะทำ product อะไรที่จะเอาเงินจากลูกค้าให้ได้มากที่สุด เห็นไหมครับเราจะเริ่มธุรกิจยังไงที่จะเอาเงินจากลูกค้าให้ได้มากที่สุด ถ้าคิดแบบนี้ถ้าหลักในการเริ่มธุรกิจอย่างเงี้ยธุรกิจไปไม่ไกลครับดีไม่ดีเริ่มปุ๊บเจ๊งปั๊บเลย นะครับ คุณต้องมาด้วยใจที่จะให้ ยกตัวอย่างนะครับ เช่น สมมติคุณจะขายปากกาปากกาเล่มนี้ให้ประโยชน์อะไรกับลูกค้าหรือคุณกำลังคิดค้น วันนี้คุณไม่มีธุรกิจ แล้วคุณอยากจะคิดธุรกิจสักอันหนึ่งอยากเป็นเจ้าของธุรกิจของตัวเอง คุณต้องคิดว่า อะไรที่จะตอบโจทย์ผู้คน คุณอาจจะดูรอบตัวคุณว่าคนรอบตัว คนในโซเชียลคุณอาจจะลองโพสต์ถามดูก็ได้ว่า หรือเอาสิ่งที่คุณชอบแล้วมันแก้ปัญหาผู้คนได้นะผมยกตัวอย่างเป็นอ่ะเหมือนที่ผมทำอยู่แล้วกันเนาะผมทำไลน์เกี่ยวกับอาหารคลีนซึ่งมันก็จะมีคอร์สลดน้ำหนักอยู่ด้วย นะครับ สิ่งที่ผมทำคือผมไปช่วยแก้ปัญหาด้านสุขภาพ ด้านน้ำหนักด้านรูปร่างด้านความมั่นใจของลูกค้า แต่ละคนที่ผมไปคุยด้วยหรือตอนที่ผมเริ่มสร้างธุรกิจผมก็คิดง่ายๆครับผมอยากให้ทุกคนมีหุ่นที่ดี ผมอยากให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีครับไม่ต้องเข้าโรงพยาบาลทุกปีเหมือนผม ก่อนหน้าที่จะผมก่อนหน้าที่ผมจะทำธุรกิจเกี่ยวกับสุขภาพนะ ผมใช้ประกันคุ้มมากผมเข้าโรงพยาบาลทุกปีไม่มีขาด แต่พอผมทำธุรกิจด้านสุขภาพเนี่ย เดือนแรกอ่ะผมลองใช้ product เนี้ย สุขภาพผมดีขึ้นแล้วผมก็อยากให้ทุกคนสุขภาพดีเหมือนผมแล้วก็ผมก็ไม่ได้เข้าโรงพยาบาลมา เอ่อประมาณ สองถึงสาม ปีแล้ว สามสี่ปีเลยอะเนาะตั้งแต่ดูแลสุขภาพมาทำธุรกิจสายสุขภาพเนี่ย ไม่เข้าโรงพยาบาลเลย นะครับผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมีสุขภาพที่ดีเหมือนผมอยากให้ทุกคนเนี่ยผอมเหมือนผมคือผมก็เคยเป็นคนหนึ่งที่ ทรมานกับการลดน้ำหนักพยายามลดน้ำหนักแล้วแต่พุงไม่หายอย่างเงี้ยแล้วพอผมลดได้โดยอาหารคลีนผมก็อยากจะให้อาหารคลีนดีอย่างเงี้ยกับทุกคนเนี่ยเห็นไหมครับหลักในการสร้างธุรกิจคือเราจะไปให้อะไรกับเขาหรือวันนี้คุณเริ่มคิดธุรกิจเนี่ย ไอเนี่ยมันจะไปให้ประโยชน์อะไรกับลูกค้า นะครับมันแก้ปัญหาตรงไหนไม่จำเป็นต้องเป็นสินค้าเหมือนผมอาจจะเป็น service บางอย่างก็ได้ครับเช่นบางคนเขาทำช่องเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองนะช่องเกี่ยวกับพัฒนาตัวเองโดยเฉพาะเลยนะ นะครับเขาก็อาจจะขาย service เกี่ยวกับเฮ้ยตารางการพัฒนาตัวเองตารางการมีวินัย อีบุ๊ก ให้ความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองอะไรนะเขาก็ขายได้ นะครับเหมือนผมเนี่ยทำช่องมาผมก็แค่อยากให้ความรู้ ฟรีๆเพราะว่า ธุรกิจผมก็มี line product เยอะอยู่แล้วอย่างเงี้ยผมก็ทำมาเพื่ออยากให้ความรู้ฟรีๆแล้วก็ผมก็มีสอนทำธุรกิจฟรีอยู่ด้วย นะครับสอนฟรีเลยนะสิบคนนะครับเดือนนี้ เนาะใครอยากเรียนก็ทักมาแล้วกันสอนหมดเลยตั้งแต่โมเดล การเงินการ marketing การขายอะไรเงี้ยก็สอนหมดเลยเนาะแค่สิบคนนะครับแล้วผมก็สอนเพราะแค่อยากสอนแค่นั้นเอง นะครับเออแล้วก็แต่ถ้าเกิดใครอยากลดน้ำหนักเนี้ยก็ในในช่องผมก็มีการตลาดหลายช่องทางเนาะในช่องก็มีเรื่องลดน้ำหนักบ้างเรื่องอาหารเสริมอะไรที่ผมทำอยู่บ้าง นะครับแต่สังเกตว่าทุกอย่างเนี่ยลูกค้าของผมที่เข้ามาหาผมเนี่ยจะมาจากการที่ผมเนี่ยไปให้เขาก่อน ผมไปให้ประโยชน์อะไรบางอย่างกับเขาก่อนแทบทุกคน นะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าผมจะปิดการขายได้ทุกคนนะหรือไม่ได้หมายความว่ามันจะมี อัตรา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเฮ้ยให้ไปเขาก็ให้กลับอะไรเงี้ยไม่นะแต่ผมไปด้วยใจที่ว่าสมมติเนี้ยผมไปผมไปเล่าเรื่องของ อาหารคลีนที่ลดน้ำหนักคอร์สลดน้ำหนักผมให้ลูกค้าฟัง ผมแค่ไปด้วยความรู้สึกที่ว่าเออเราเอาวิธีการลดน้ำหนักที่ดีมากๆไปให้เขาแล้วทำให้เขาหุ่นดีมากๆแล้วทำง่ายมากๆไปให้เขา ไม่ว่าเขาจะ say yes say no ผมไม่เสียใจผมรู้สึกว่า ผมอะไปให้เขาเรียบร้อยแล้วผมเอาความรู้เอาเทคนิควิธีการผมไปให้ลูกค้าคนนี้เสร็จแล้ว yes no ไม่เกี่ยวแล้วแต่สมมุติวันนี้คุณคิดไปว่าเฮ้ยวันนี้ผมจะไปคุณจะไปเอาเงินจากลูกค้าสมมติเอาเป็นผมก็ได้ ผมมีคอร์สลดน้ำหนักผมมีอาหารคลีนผมจะไปเอาเงินจากลูกค้านี้เข้ากระเป๋าผมผมก็จะคิดละทำไงจะปิดการขายได้ดีวะจะเอาเงินจากลูกค้าดีวะจะเอาไงให้ปิดได้สูงสุดดีวะเห็นไหม คือคนอ่ะคุณคุณเคยคุณคุณรู้ไหมว่ามนุษย์อ่ะมัน sense ได้ มัน sense ได้คุณเคยเจอไหมเห็นหน้าใครแล้วแบบรู้เลยไอ้นี่มึงมาขายของ โอ้เห็นปุ๊บรู้เลยไอ้นี่มึง ไม่เป็นมิตรว่ะ มนุษย์มัน sense ได้ครับถ้าเกิดคุณไปแบบจะเอาอ่ะ เขา sense ได้ เขารู้สึกได้ว่าคุณจะไปเอาอะไรบางอย่างคุณเลย นึกออกไหมครับอันนี้ก็ไปเรื่อง part การขายแล้วแต่ผมอยากแชร์จริงๆนะว่าคุณต้องสะกดจิตตัวเองก่อนว่าเฮ้ยเราไปให้นะเราไปให้ประโยชน์ทุกอย่างที่เราไปให้อ่ะมันมีเป็นประโยชน์หมดเลย นะครับก็ใครจะเริ่มทำธุรกิจเอาหลักการนี้ไปเริ่มทำธุรกิจหรือเจ้าของกิจการที่ถึงทางตันอยู่ลองเอาหลักการนี้นะครับ ไปทำกิจการของคุณดู ผมเชื่อว่าสามารถพัฒนากิจการเป็นธุรกิจคุณได้ดีแน่นอนนะครับ และที่สำคัญผมก็ยังมีสอนฟรีเนาะอย่าลืมนะครับ ใครอยากเรียนการทำธุรกิจนะครับ ก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับ หรือใครอยากหารายได้เสริมก็ลองมาเรียนดูนะเผื่อคุณจะได้ไอเดียบางอย่างนะครับ ออกไปหารายได้เสริมในการทำธุรกิจนะครับโอเคหรือว่าเจ้าของกิจการนะครับ อยากจะ มาดูระบบธุรกิจที่ผมทำอยู่ แบบดูระบบเลยนะ ผมก็เปิดให้ดูนะครับ แต่ว่าต้องเป็นหลังไมค์เนาะ นะครับ เพราะว่าระบบทำไมผมถึงไม่เอาระบบธุรกิจผมคือผมอยากสอนฟรีก็จริง แต่ว่าทำไมไม่เอาลง YouTube ให้จบๆเนาะเพราะว่า ทุกธุรกิจต้องมีการอัปเดต สมมุติผมอัพคลิปไปเนี่ย แล้วผ่านไปสองเดือน มันจะไม่ใช่แบบนั้นไง ผมก็อัปเดตระบบธุรกิจของผม get ปะเออนะครับ แล้วก็ผมก็ให้ private เฉพาะคนที่อยากที่จะเรียนจริงๆ นะครับ จะได้ ก็คัดคนเนาะนะครับ ประมาณนี้แล้วกันเนาะหวังว่าจะได้ความรู้จากคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ